สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมวันนี้เป็นรายการใหม่ของปีนี้เลยนะครับเป็นเคล็ดลับก้นครัว ก็วันนี้เป็น เรื่องของกุ้งนะครับเป็นการทำกุ้งเด้งที่มีหลายๆคน คอมเมนต์ขอมานะครับเดี๋ยวนี้จะมาทำแบบง่ายๆแล้วกันส่วนผสมก็ ไม่เยอะเลยหลักๆเลยนี่นะครับ เป็นกุ้งขาวที่เราจะมาทำนะครับ เกลือ ป่น แล้วก็ แป้งมันครับ แค่นี้เอง สำคัญเลยคือน้ำแข็งถ้าที่บ้านเพื่อนๆไม่มีก็ซื้อนะครับอย่างโจ๊กหนึ่งถุงเพราะว่าน้ำแข็งที่ทำในตู้เย็นโจ๊กเอาไปใส่น้ำทานไปแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า ครับผมเดี๋ยวเราเริ่มเลยก็หลังจากกุ้งที่เรา แกะมาแล้วนะครับโจ๊กแกะเปลือกแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะขยำเกลือก่อน คือทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับ ตอนแรกโจ๊กล้างแค่น้ำเปล่านะครับ วิธีนี้คือเคล็ดลับแบบบ้านๆเลยนะครับใช้ทำที่บ้านเราได้เลยนะครับไม่มี ความลับอะไรมากมาย เสร็จแล้วเราไปล้างออกก่อนนะครับ โอเคพอได้มาแบบนี้นะครับเราก็จะเอา แป้งมันนะครับโรยลงไปเลย เสร็จแล้วก็ขยำครับ ค่อยๆขยำนะครับเหยาะน้ำนิดหน่อยก็ได้นะครับ ถ้ามันหนืดเกินไปเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแห้งอย่างนี้แล้วเราไปขยำแรงเดี๋ยวกุ้งเรามันจะเนื้อแตกนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขอเหยาะน้ำนิดนึง เพราะว่าแป้งข้างล่างมันหนืดครับ มันจะได้ทั่วถึง เดี๋ยวจะมีส่วนบางส่วนไม่ไม่ติด โอเค แต่จะได้แบบนี้นะครับ มันจะนิ่มๆหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะแรปนะครับ นะครับ สำหรับคนไหนที่ไม่มีพลาสติกแรปอย่างโจ๊กนะครับก็ สามารถใช้ถุงพลาสติกได้นะครับเอามามัดเลยนะครับถุงหิ้วเราธรรมดานี่นะครับที่เหลือมาจากการซื้อของ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเอากุ้งที่เราคลุกแป้งมันไว้นะครับไปแช่ตู้เย็นประมาณสักสามสิบนาที แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากสามสิบนาทีครับ หลังจากครบสามสิบนาทีในตู้เย็นนะครับจะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับน้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเพื่อนๆเราก็เอาไปใส่ลงเลย แบบนี้นะครับ อ่า โอเคครับ นี่นะครับ แล้วก็ล้างแป้งออกนะครับ ต้องใช้น้ำเย็นๆเลยนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวหยิบให้ดูครับมันเย็นชกไม่ค่อยชอบเย็นๆเท่าไหร่ ครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปตั้งน้ำนะครับระหว่างตั้งน้ำเนี่ยก็แช่ไว้ในน้ำอย่างนี้เลยเดี๋ยวพอเอาออกจากน้ำเราค่อยไปลวกในน้ำร้อนนะครับเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆก็กุ้งที่เรา เอาไปแช่น้ำแข็งแช่แป้งมาแล้วนะครับนี่นะครับก็ลวกเลยหนึ่งนาทีนะครับจับเวลาเลยเดี๋ยวจกจับเวลาก่อน นี่นะครับสิบเก้าศูนย์หนึ่ง นี่นะครับสิบเก้าศูนย์สองแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตักออกมาน็อกในน้ำแข็งทันทีนะครับหรือน้ำเย็นที่เราเตรียมไว้ จกปิดไฟก่อนร้อนครับนี่ เราจะได้ประมาณนี้เลย แช่ไว้จนมันหายร้อนนะครับแล้วก็ ยกใส่ถ้วยเดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยดูกันดีกว่าครับ นี่นะครับเราจะได้กุ้งเด้งๆออกมาแบบนี้เลยหลังจากที่เราแช่น้ำจนมันหายร้อนแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถทำแบบนี้นะครับเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ เอาไว้ทานหลายๆมื้อได้เลยครับ บางทีต้องทำเก็บไว้แล้วก็เอามา อุ่นในน้ำร้อนสักนิดนึงครับหรือนึ่งเนี่ยทาน ก็อร่อยไปอีกแบบนึงกรอบๆเด้งๆนะครับ หรือจะไปทำเมนูอื่นก็ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับผมหน้าตาออกมาประมาณนี้ นี่เลยครับให้ดูใกล้ๆ กรอบเด้งสีสวยเนื้อไม่หดนะครับแบบนี้ดูนะครับ แล้วก็มันจะไม่ยุ่ยด้วยนะครับ เคยสังเกตเวลาเราลวกกุ้งครับมันจะเนื้อมันจะลุยๆติดมาเพราะมันสุกเกินใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆเคล็ดลับที่โจ๊กนำมาฝากวันนี้นะครับก็นี่ครับกุ้งเด้ง ประมาณนี้เลย ชัดไหมอ่า ให้ดูกันชัดๆเลย ถ้าชอบวิดีโอลักษณะแบบนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเพื่อนๆโจ๊กจะได้หาเคล็ดลับแบบนี้มาทำให้เพื่อนๆบ่อยๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้โจ๊กด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้ชมบ่อยๆครับผมวันนี้โจ๊กต้องไปแล้วขอบคุณมากสวัสดีครับ